อันยอง สวัสดีครับ ครูติดธุระนะลูก เลยมาเป็นคลิปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคาบหน้านะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องที่มันค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึง ก็คือแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนตามหลักทฤษฎีของโบร์นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ อย่าลืมเลคเชอร์นะลูก เลคเชอร์ตามไปด้วย จดไปด้วย จะได้ไม่ต้องดูคลิปจบเสร็จปุ๊บจะได้ส่งเลยนะครับ โอเคมา ปีพ.ศ. 2456 เนี่ย โบร์เป็นนักฟิสิกส์ชาวเดนมาร์กนะครับ ได้ทำการเสนอแบบจำลองอะตอมไฮโดรเจนเกิดขึ้นมา ซึ่งในการศึกษากว่าจะมาเป็นแบบจำลองอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ย เขาใช้ทฤษฎีจาก 2 ท่านด้วยกัน ท่านแรกคือพลังค์นะครับ จำได้ไหมพลังค์คืออะไร พลังค์ในเรื่องของวัตถุดำใช่ปะ อย่างที่ 2 รัทเทอร์ฟอร์ด รัทเทอร์ฟอร์ดก็เป็นเรื่องของแบบจำลองอะตอมนั่นเอง ดังนั้นเขาจึงผลึก 2 ทฤษฎีนี้เข้าด้วยกัน เขาจึงนำมาเสนอเป็นสมมติฐานขึ้นมาทั้งหมดได้ 2 ข้อนะครับ เรามาดูข้อแรกกัน ในข้อแรกเนื้อหาเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกเขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียส โอเคนะ มาดูส่วนที่ 2 โดยมีวงโคจรอิเล็กตรอนบางวงจะไม่แผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา เรามาดูประโยคแรกก่อนนะ ค่อยๆไปนะลูก ประโยคแรกเขาบอกว่า เดี๋ยวครูขอวาดรูปก่อน เพื่อที่จะทำให้เข้าใจง่าย ตรงกลางคือนิวเคลียสมีประจุเป็นบวกใช่ไหมลูก ของรัทเทอร์ฟอร์ด อะตอมรัทเทอร์ฟอร์ด ส่วนเนี้ยเป็นพื้นที่ว่าง แล้วก็ต้องมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆใช่ไหมลูก สีส้มเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนนะ วิ่งอยู่รอบๆ แต่ทีเนี้ยด้วยข้อความอันเนี้ย วงโคจรอิเล็กตรอนบางวง คำว่าบางวงแสดงว่าวงโคจรของอิเล็กตรอนอ่ะ มันไม่ได้มีวงเดียวนะไงลูก มันมีหลายวง หรือมันจะมีเป็นสิบสิบวงก็ได้นะครับ ซึ่งอิเล็กตรอนก็จะอาศัยอยู่ในแต่ละวง โอเคนะ ทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะ ซึ่งอิเล็กตรอนที่อยู่ในแต่ละวงเนี่ย มันก็จะสามารถแผ่รังสี เอ้ย แผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ เขาบอกว่าในบางวงเนี่ย มันก็ไม่สามารถแผ่ออกมาได้นะครับ อันนี้คือประโยคแรก เคลียร์เนาะ ต่อไปประโยคต่อมา ในวงโคจรนี้อิเล็กตรอนมีโมเมนตัมเชิงมุม ค่อยเป็นค่อยไปทีละประโยค เรามาดูประโยคนี้ จำได้ไหมว่าโมเมนตัมเนี่ยคืออะไร ครูจะทวนคำว่าโมเมนตัมให้นะครับ อย่างแรกโมเมนตัมเชิงเส้น คำว่าโมเมนตัมเชิงเส้นคืออะไร โมเมนตัมเชิงเส้นคือการเคลื่อนที่ในพื้นราบนะครับ การที่วัตถุเคลื่อนที่ในพื้นราบ อันนี้เป็นกล่องนะ กล่องหนึ่งกล่องวางอยู่บนพื้น มาดูความหมาย โมเมนตัมเชิงเส้นคือความพยายามที่ต้องใช้ ที่กระทำต่อวัตถุที่จะทำให้วัตถุเป็นไงลูก หยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ ดังนั้นหมายความว่าอะไร มีกล่องหนึ่งอยู่หนึ่งกล่องวางอยู่เฉยๆ ครูต้องการผลักกล่องไปทางขวามือเพื่อที่จะทำให้มันเคลื่อนที่เป็นระยะทาง s ดังนั้นครูจึงต้องใช้แรงพยายาม แรงพยายามคือพยายามผลักให้กล่องใบนี้เคลื่อนที่ ไอแรงตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่าแรงโมเมนตัมเชิงเส้น ตัวย่อโมเมนตัมเชิงเส้นก็คือตัว P ซึ่งโมเมนตัมเชิงเส้นเราหาได้จาก mv m คือมวลของวัตถุ ส่วน v คือความเร็วนะครับ อ่ะต่อมาโมเมนตัมเชิงมุมกันบ้าง โมเมนตัมเชิงเส้นคือวัตถุเคลื่อนที่ในแนวราบถูกไหมลูก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม มันจะมีแรงแรงหนึ่งดึงเข้าสู่จุดศูนย์กลางก็คือแรง FC ก็คือแรงสู่ศูนย์กลางใช่ไหมลูก ในเมื่อมันเกิดมุมเกิดขึ้น เขาจึงเรียกโมเมนตัมเชิงเส้นใหม่ว่าโมเมนตัมเชิงมุม เพราะอะไร เพราะมันมีมุมไงลูก หมุนเป็นมุมใดๆ โอเคนะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างโมเมนตัมเชิงเส้นและโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ย เราจะสามารถเขียนได้ดังนี้นะครับ L คือโมเมนตัมเชิงมุม ส่วน P เนี่ยคือโมเมนตัมเชิงเส้น R คือรัศมีของการหมุนนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ อ่ะถ้าสมมติอันนี้เป็นสมการที่ 1 และสมมติอันนี้เป็นสมการที่ 2 ถ้าเกิดครูแทน P เนี่ยโมเมนตัมเชิงเส้นเนี่ยเท่ากับ mv ใช่ไหม เราก็จะได้สมการใหม่ก็คือ L เท่ากับ mvr เป็นสมการที่ 3 นั่นเอง อันนี้คือเรื่องของโมเมนตัมนะครับ ทีนี้อิเล็กตรอนของเราวิ่งรอบๆนิวเคลียสใช่ไหม มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมใช่ไหมลูก ดังนั้นเราจึงต้องใช้โมเมนตัมเชิงเส้นหรือเชิงมุม ถูก คิดในใจรู้ ใช่ปะ <laughs> คิดตามด้วยนะ ดังนั้นอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสเนี่ยจะต้องใช้เรื่องของโมเมนตัมเชิงมุมนั่นเองนะครับ เข้าใจนะ ในเมื่อมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมโดยมันไม่เปลี่ยนความเร็วหรือเปลี่ยนองศาเลยเนี่ย เขาจึงตีต่างว่าโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยมันมีค่าคงตัวหรือคงที่นั่นเอง เข้าใจเนาะ ประโยคที่ 2 ต่อไปประโยคที่ 3 เขาบอกว่าโมเมนตัมเชิงมุมเนี่ยจะมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของอนุภาคมูลฐาน คำว่าอนุภาคมูลฐานคืออะไร อนุภาคมูลฐานก็คือพวกโปรตอน อิเล็กตรอน และนิวตรอน เขาเรียกรวมกัน 3 ตัวนี้ว่าอนุภาคมูลฐาน โอเคนะ หลังจากเนี่ยบรรทัดที่ไฮไลท์สีเขียวเนี่ยเขาบอกว่า โมเมนตัมเชิงเส้นเท่ากับโมเมนตัมเชิงมุมแล้วเนี่ย มันยังเท่ากับ อ่ะ เขียนใหม่ เขียนใหม่ L เท่ากับโมเมนตัมเชิงเส้นคูณกับ R แล้ว ยังเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของอนุภาคมูลฐานก็คือ h bar h bar คืออนุภาคมูลฐานนะลูก โอเคนะ ซึ่งอนุภาคมูลฐานมีกี่ตัว เราก็คูณไปนะครับ เขาจึงใส่สมการ n เข้ามา n ก็คือจำนวนกี่ตัวนั่นเอง คูณกับอนุภาคมูลฐานนะครับ อันเนี้ยคือสมการหลักของเรานะครับ อันนี้คือสมการหลักของเราจำสมการหลักอันนี้ไว้ดีๆนะครับ อ่ะโอเคเนาะ อันนี้เห็นไหม ข้างล่าง อิเล็กตรอนวิ่งรอบๆใช่ไหม รอบๆนิวเคลียส มันก็กลายเป็นโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ซึ่งก็จะได้โมเมนตัมเชิงมุมเท่ากับ PR P คือโมเมนตัมเชิงเส้นนะครับ เปลี่ยนเป็น mv ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ยังเท่ากับจำนวนเต็มเท่าของอนุภาคมูลฐานด้วยนะครับ มันจึงเป็นที่มาของสูตรนี้นั่นเอง ซึ่งหลังจากเราเปลี่ยน P เท่ากับ mv แล้ว มันก็จะได้สูตรข้างล่างนี้ขึ้นมา h bar เรามาดูค่า h bar ก็หรืออนุภาคมูลฐานเนี่ย มันเป็นค่าคงที่เท่ากับ 1.05 คูณ 10กำลังลบ34 หน่วยเป็นจูลต่อวินาที หรือว่าจะเปลี่ยน h bar มาเป็น s ส่วนด้วย2 พายก็ได้นะครับ โอเคนะ มี 2 สูตรนะ อันนี้คือสมมุติฐานข้อ 1 ของโบนะครับ อ่ะ ต่อมา สมมุติฐานข้อ 2 ของโบเขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ย ไปไหนแล้ว อ่ะ อิเล็กตรอนเนี่ยจะรับหรือปล่อยพลังงานออกมาทุกครั้งเมื่อไหน เมื่ออิเล็กตรอนมีการเปลี่ยนวงโคจร อิเล็กตรอนมันเปลี่ยนวงโคจรได้ด้วยเหรอครู อ่ะ ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูรูปนี้ อิเล็กตรอนในรูปนี้มี 3 วงใช่ไหม ซึ่งในการนับวง 1 วง 2 อันไหนเป็นวง 1 อันไหนเป็นวง 2 เนี่ย ให้เรานับอิเล็กตรอนที่อยู่ในสุดที่ติดกับนิวเคลียสเนี่ย ก็คือเส้นเนี้ย เส้นเนี้ย เป็นอิเล็กตรอนวงแรกก็คือวงที่ 1 ส่วนถัดออกไปก็เป็นวงที่ 2 วงที่ 3 นะครับ ซึ่งอิเล็กตรอนวงในสุดเนี่ยจะมีพลังงานน้อยที่สุด พลังงานถัดออกไป อิเล็กตรอนถัดออกไปก็จะมีพลังงานมากกว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเคนะ ทีนี้จากข้อ 2 สมมติฐานข้อ 2 เขาบอกว่าอิเล็กตรอนมันมีการเปลี่ยนวงโคจรใช่ไหมลูก ทีนี้การที่อิเล็กตรอนจะเปลี่ยนวงโคจรได้นั้นน่ะ มันจะต้องถูกกระตุ้น หรือเรียกง่ายมันต้องได้รับพลังงานที่เหมาะสมหรือมากพอ ที่จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานมากพอในการโดด ข้ามไปยังอิเล็กตรอนวงต่อต่อไป นะครับ หลังจากที่อิเล็กตรอนถูกกระตุ้นปุ๊บ เมื่อมีพลังงานเหมาะสมมันจะกระโดดไปยังอิเล็กตรอนวงต่อไป ซึ่งตอนที่มันกระโดดมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะแผ่คลื่นอะไรลูก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาด้วยนะครับ อันนี้คือสมมุติฐานข้อ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานของพลังค์เขียนเป็นสมการได้ว่า เดลต้า E เท่ากับ EF ลบ EI อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์นะลูก มันมีค่าสมบูรณ์ด้วย อย่าลืมใส่นะ อย่าลืมใส่ค่าสมบูรณ์ด้วยนะครับ อ่ะเรามาดู ค่า EI ก่อน EI คืออะไร EI คือพลังงานของอิเล็กตรอนในระดับพลังงาน ตอนแรก EI คือตอนแรกนะลูกนะ อันนี้ผิด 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 อันนี้น่าจะเป็น EF อันนี้เป็น EI นะลูกนะ EI คือพลังงานตอนแรก อ่ะ ง่ายๆง่ายๆ อันนี้เป็น นิวเคลียสวงโคจร N1 N2 N3 นะลูก ในที่นี้ครูจะให้อิเล็กตรอน N1 อ่ะ กระโดดไปยังวงที่ 2 นะครับ การที่มันจะกระโดดไปได้มันต้องได้รับ E ก่อนใช่ไหมลูก ได้รับพลังงานก่อน ซึ่งพลังงานตรงเนี้ย ตอนที่มันอยู่วงหนึ่งเนี่ย วงแรกเนี่ย มันก็จะมีพลังงานของมันอยู่แล้ว พลังงานของอิเล็กตรอนอยู่แล้ว ค่าหนึ่ง นะครับ แต่เมื่อมันได้รับพลังงานเพิ่มเติมมาเนี่ย พลังงานมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูก ดังนั้นมันจึงมีแรงเนี่ยกระโดดไปยัง วงที่2นะครับ เมื่อมันไปกระโดดวงที่2แล้วเนี่ย มันก็จะได้ พลังงานมาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งสถานการณ์ตอนแรกคือตรงไหนลูก ตอนแรกคือตอนอิเล็กตรอนอยู่วงที่1ใช่ไหมลูก เราจะให้เป็น EI ส่วนพอมันกระโดดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้ มาอยู่วงที่2และก็จะได้พลังงานใหม่ เราเรียกว่าพลังงานตอนสุดท้าย ให้เป็น EF โอเคนะ ไม่งงนะลูกนะ มันก็จะได้เป็นสมการนี้เกิดขึ้นนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอโจทย์อะเราจะเข้าใจมากขึ้นนะ อ่ะมาสรุปจากทฤษฎีของโบเกี่ยวกับอะตอมไฮโดรเจน จะสรุปไว้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเรามาดูข้อแรก อะตอมไฮโดรเจนจะมีวงโคจรอิเล็กตรอนเป็นชั้นๆ เห็นไหม มันเป็นชั้นๆ มีกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ย แต่ละชั้นจะมีพลังงานไม่เท่ากัน โอเคนะ สามารถหาพลังงานของอิเล็กตรอนที่อยู่ในแต่ละวงโคจรได้จากสมการนี้เลยนะครับ โอเคนะ En ก็คือ N ก็คือแทนวงของอิเล็กตรอนนะลูก สมมุติเราจะหาพลังงานของอิเล็กตรอนวงแรกวงที่1เราก็ให้เป็น E 1นะครับ เท่ากับลบ 13.6 ส่วนด้วย n n เท่ากับ 1 อย่าลืมใส่กำลังสองด้วย แล้วก็หาค่าออกมา นี่คือค่าพลังงานของ อิเล็กตรอนวงที่ 1 โอเค เข้าใจเนาะ นะครับ หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะลูกนะ โอเคนะ อ่ะ อย่าลืมตัวอย่างเนี่ยทำด้วยนะครับ มอบหมายงานและ 1 งานทำด้วย ถามหาพลังงานของอิเล็กตรอนวงที่ 4 วงที่ 3 วงที่ 2 วงที่ 1 เดี๋ยวครูทำวงที่ 1 ให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะ อ่ะ วงที่ 1 สูตรคืออะไร สูตรคือตรงนี้ เราก็แทน n เนี่ยเท่ากับ 1 แค่นั้นเอง ก็จะกลายเป็น e 1 เท่ากับลบ 13.6 ส่วนด้วย 1 กำลัง 2 ใช่ไหมลูก ก็จะได้ลบ 13.6 หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ โอเคนะ ก็ตอบแค่นี้เองนะครับ อ่ะ อันนี้คืองานแรกที่เราต้องส่งก่อนเที่ยงคืนนะลูกนะ อ่ะ ต่อไป ต่อไป ธรรมดา เมื่อมันเคลื่อนที่ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบนิวเคลียสแล้วเนี่ย มันจะต้องมีรัศมีใช่ไหมลูก มันจะต้องมี r ก็คือรัศมีระหว่างนิวเคลียสไปจนถึงวงโคจรวงที่ n นะครับ ซึ่งรัศมีเราสามารถหาได้จากสูตรนี้เลย Rn สมมุติเราจะหารัศมีจากนิวเคลียสมาหาอิเล็กตรอนวงที่ 1 แล้วก็เขียนเป็น R1 นะครับ คูณเท่ากับ 5.3 คูณ 10 กำลังลบ 11 n เนี่ยหาวงไหนก็แทนเป็นวงนั้น เราหาวง 1 เราก็แทนเป็น 1 แล้วก็หารัศมีออกมานะครับ ง่ายนิดเดียว โอเคนะ ข้อ 1 ผ่านไปนะ สรุปของอะตอมของโบร์ อ่ะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 จากที่ครูบอกแล้วแหละว่าอิเล็กตรอนมันสามารถกระโดดข้ามไปอิเล็กตรอนวงอื่นๆได้ แต่ต้องมีพลังงานเข้ามากระตุ้นมันนะครับ เรามาดูธรรมชาติของอิเล็กตรอน ธรรมชาติของอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเนี่ย สภาวะปกติแล้วเนี่ย อิเล็กตรอนจะอยู่ในวงโคจรในสุด ก็คือวงโคจรนี้ E 1 ใช่ไหม อิเล็กตรอนที่มีสภาวะปกติเนี่ยจะอยู่วงในสุด และจะมีระดับพลังงานที่ต่ำสุดด้วย เรียกว่าสถานะพื้นนะครับ และอิเล็กตรอนวงถัดออกมาเนี่ยก็จะมีระดับพลังงานมากขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับ สรุปแล้วเขาจะบอกว่าอิเล็กตรอนวงที่ 1 เนี่ยจะมีพลังงานน้อยที่สุด และเป็นพลังงานที่เป็นปกติของอิเล็กตรอน ซึ่งเราเรียกว่ามันอยู่ในสถานะพื้นนะครับ อ่ะ ต่อมา หากอิเล็กตรอนได้รับพลังงานที่เหมาะสม เห็นไหมถูกกระตุ้นและ อิเล็กตรอนก็จะดูดพลังงานเข้าไป เมื่อดูดพลังงานเข้าไป พลังงานมันก็จะเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นมันจะย้ายตัวจากระดับพลังงานต่ำไปยังพลังงานที่สูงกว่าเดิม พูดง่ายๆ มันจะย้ายตัวจากอิเล็กตรอนวง 1 ไปยังวง 2 หรือจากวง 2 ไปวง 3 คือมันต้องย้ายไป อิเล็กตรอนที่วงที่มีพลังงานมากขึ้น โอเคนะ เข้าใจเนาะ เราจะเรียกสถานะนี้ที่ถูกกระตุ้นว่าสถานะกระตุ้นนั่นเอง โอเคนะครับ เข้าใจนะ เข้าใจคำว่าสถานะพื้นกับสถานะกระตุ้นแล้วนะ อ่ะต่อมา เมื่ออิเล็กตรอนในสถานะกระตุ้นเนี่ย เปลี่ยนกลับมายังสถานะที่มีระดับต่ำกว่า พูดง่ายๆ ถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนในวงโคจรที่ 2 มันกลับมาอยู่ในวงโคจรที่ 1 เนี่ย มันก็จะเกิดการคายพลังงานออกมา การคายพลังงานออกมาเนี่ย มันคายอยู่ในรูปคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนาะที่เรารู้ๆกัน ซึ่งมันก็จะเข้ากับสมการนี้เหมือนเดิมที่เราเรียนไปแล้วในข้างต้นในข้อ 2 ตรงนี้นะครับ โอเค เข้าใจเนาะ อ่ะต่อไป ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้อ 2 ใหญ่ <coughs> อ่ะ อันนี้ไปแล้วนี่ อันนี้ไปแล้วนะ อันนี้ซ้ำนะ อันนี้ซ้ำอ่ะต่อมา อย่างที่ครูบอกว่า ถ้าเห็นสูตรเนี้ย มันก็คือว่าอิเล็กตรอนจากวง อ่ะสมมุตินะ ครูสมมุตินะ มีอิเล็กตรอน 3 วง ทีนี้ครูให้อิเล็กตรอนที่อยู่วงที่ 3 เนี่ย อ่ะวง 3 วง 2 วง 1 อันนี้เป็นนิวเคลียสนะ ครูให้อิเล็กตรอนวงที่ 3 เนี่ยย้ายมาอยู่วงที่ 2 ซึ่งตอนแรกเนี่ย ถ้าเกิดมันอยู่วง 3 เนี่ย สมมุติพลังงานมันมี 10 E มี 10 ถ้าเกิดมันมาอยู่วง 2 เนี่ย พลังงานมันต้องน้อยกว่า 10 ถูกปะน้อยกว่า 10 ดังนั้นมันจึงต้องระหว่างการกระโดดเนี่ย มันต้องคายพลังงานออกมา คาย energy ออกมานะครับ ซึ่งการคายพลังงานของอิเล็กตรอนเนี่ย มันก็จะมีชื่อเรียกในการคายแตกต่างกัน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ครูทำตารางให้เรียบร้อยแล้ว บนหมายความว่าไง บนก็คืออิเล็กตรอนมีทั้งหมด 6 6 6 วงนะลูกนะ อ่ะ วงที่ 1 ถึงวงที่ 6 ถ้าเกิดอิเล็กตรอนที่อยู่วงบนก็คือเนี่ย วงที่ 6 5 4 3 2 1 เนี่ย เคลื่อนที่เนี่ย มายังอิเล็กตรอนวงที่ 1 เนี่ย เราจะเรียกรังสีที่แผ่การคายพลังงานในรูปแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มันคายออกมาก็คือรังสีอัลตราไวโอเลต โอเค เข้าใจนะ ส่วนถ้าเกิดว่าการคายของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากวงที่ 6 ลงมาวงที่ 2 เนี่ย วงที่ 6 เนี่ย อยู่เนี่ย ลงมาวงที่ 2 เนี่ย เราจะเรียกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาว่ารังสีม่วงนะครับ ซึ่งไอ้นี้เป็นชื่อของอนุกรมคำว่าชื่อของอนุกรมคือชื่อชุดสเปกตรัมที่คนคนนี้ค้นพบนั่นเองนะครับก็ตามตารางนี้เลย ดูไม่ยากนะครับ โอเคเนาะ รูปนี้เข้าใจนะ รูปนี้เผื่อออกสอบด้วยนะ เดี๋ยวครูให้รูปนี้มา แล้วอาจจะเว้นอันนี้ไว้อะเว้นอันนี้ไว้ แล้วก็ออกสอบให้นักเรียนเติม ดูจากรูปแค่นี้เองง่ายๆ เนาะ ต่อมาข้อ 3 ข้อสุดท้าย สรุปข้อสุดท้ายเขาบอกว่า พลังงานที่น้อยที่สุดในการทำให้อิเล็กตรอนหลุดเป็นอิสระเรียกว่าพลังงานไอออไนเซชัน ในกรณีนี้ไฮโดรเจนจะอยู่ในสภาวะปกติ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์ คุ้นไหม 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์คืออะไร เขาบอกว่าอ่ะพลังงานที่น้อยที่สุดที่อิเล็กตรอนอยู่เนี่ย ก็คือ N แรกใช่ไหม วงแรกไง วงแรก พลังงานวงแรกหาได้จาก E 1เท่ากับลบ 13.6 ส่วนด้วย 1กำลัง2ถูกไหม มันก็จะได้ลบ 13.6 อิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้คือความหมายของเขา เขาจะบอกว่าวงแรกเนี่ย มันมีพลังงานเท่านี้นะครับ ส่วนเครื่องหมายลบคืออะไร เครื่องหมายลบเนี่ยเวลาคิดเนี่ย เราจะหมายความว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีประจุเป็นลบเฉยๆนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะอะตอมของโบร์นะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดครูให้ทำทั้งหมด 3 ข้อแล้วกัน ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 อย่างที่ครูบอกนะครับ ไม่ต้องทำได้หรือไม่ได้ให้ทำมาก่อนนะลูก ให้มีร่องรอยของการเขียน ให้ครูแลดูรู้ว่า นักเรียนมันพยายามว่ะ มันควรจะให้คะแนนเพิ่มว่ะ อะไรเงี้ย เข้าใจปะไม่ใช่ว่าว่างมาอย่างเงี้ย ไม่เอานะลูกนะ พยายามแบบพยายามทำ อย่างที่ครูบอกตอนแรกให้เขียนตัวแปรออกมาก่อน กำหนดตัวแปรออกมา แล้วถ้าเกิดไม่เข้าใจว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงให้วาดรูป วาดรูปเสร็จแล้วมีตัวแปรแล้วก็เขียนสมการออกมานะครับ ค่อยๆทำ ถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้จริงๆ ให้นักเรียนเขียนมาเลยว่าทำไม่ได้ตรงไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูติดสมการไม่รู้จะใช้สมการไหนอ่ะ ติดสมการอ่ะแค่นี้จบแล้วไปทำข้ออื่นต่อ หรือว่าข้อนี้ครูติดการคิดเลขอ่ะก็เขียนมาไว้แบบนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ต้องมีร่องรอยการทำด้วยนะลูกนะ โอเคเนาะทำมา3ข้อนะครับ ส่งไม่เกินเที่ยงคืน โอเคนะลูกนะ วันนี้ก็พอแค่นี้ไปเลคเชอร์มา แล้วก็เช็คชื่อตามเลคเชอร์ โอเคเนาะ ถ้าใครส่งช้าหลังเที่ยงคืน ขอให้มีคำอธิบายว่าครูหนูมีธุระ หรือหนูต้องไปธุระกับพ่อกับแม่ หรือหนูไม่สบายเงี้ยทักมาส่วนตัวครูได้ครูจะได้เช็คให้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเหตุผล ครูขออนุญาตเช็คส่งสายนะลูกนะ ถามว่ามันมีผลอะไรไหมในการเช็คส่งสายก็คือว่าตอนตัดเกรดครูจะไม่ปัดคะแนนให้ทั้งสิ้น เพราะครูถือว่าครูช่วยเต็มที่แล้วนะลูกนะ ครูใจดี แต่ก็เคร่งในเรื่องของการส่งการบ้าน เพราะฉะนั้นส่งด้วยนะลูกนะ โอเค วันนี้ก็ bye bye นะครับ เจอกันครับหน้า bye bye ครับ